การแต่งกิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเวลา ต้นไม้จะชนกันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปตัดข้างล่างเพื่อให้มันขึ้นสูงนะฮะต้องตัดเจาะกลางอย่างนี้ฮะ นี่แหละเป็นที่มาของฝาชีหงายแล้วก็โด่งดังไปทั่วแต่ฝาชีหงายของเขาเนี่ยมันชั้นเดียว แต่ของเราเนี่ยฝาชีหงายแบบ2ชั้นครึ่ง <laughs> ซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับระยะปลูกครับผมเนี่ยฮะต้นนู้นด้วยพี่เพนสวยมากเนี่ยฮะ อันนี้ก็ประมาณ2ชั้นครึ่ง ฝาชีหงายแบบ 2ชั้นครึ่ง
แล้วชั้นในก็ยังได้ ชั้นในได้ลูกสวยด้วย
ชั้นในจะได้ลูกสวยเนี่ยฮะ นะครับแล้วพี่เทพเป็นคนถือเลื่อยไฟฟ้าไปเจาะ <laughs> กระโดง <laughs> ชาวบ้านก็ถามทำไมต้นเล็กจังไม่เล็กนะฮะ มันเล็กจริงเพราะว่าเราคุมทรงพุ่มอยู่ไม่ให้มันสูง
ครับครับ
แต่ผลผลิตไม่เล็กฮะ นี่แหละการตัดแต่งกิ่งที่ถูกต้องครับท่านผู้ชม นี่ต้นนี้เห็นไหมแต่ต้นนี้เหลือประมาณชั้นครึ่ง แต่มันเล็ก นี่ฮะ
ได้ทุกต้น
ครับ
ไม่คิดว่าจะนั่นเลยนะเนี่ย
นี่ผมชอบต้นนี้ฮะ แต่งกิ่งสวยมาก2ชั้นครึ่ง เนี่ย2ชั้นครึ่งข้างในก็มีผลผลิต อันนี้เป็นที่มาของไอ้ ฝาชีหงายที่โด่งดังไง แต่ฝาชีหงายพอโด่งดังแล้วมันมาแปลเป็นชั้นเดียว ซึ่งมันผิด แล้วปลูก10 คูณ 10อย่างเงี้ยคุณเหลือชั้นเดียวบ้าหรือเปล่า <laughs> ฮะ